สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map อะไรครับเนี่ย
Happy Uf Day
โอ้ น่าเล่นจังเลยครับ
มีปาร์ตี้ จัด ข้างในด้วยนะครับ
อันนี้เป็นฝีมือใครทำครับเนี่ย
ผมครับ
โอเค
ผมนั่งรถพาคุณมาที่น้
โอ
ี่
น่าตื่นเต้นจังเลยครับทางเข้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ผมนั่งรถ
อ้าว
ทางออก
ผมอยู่ที่ไหน ไม
อันนี้ทางออก
่ อ้าว
อันทางออกก็จะมาโผล่ที่ปาร์ตี้ที่บ้านอีกมิติหนึ่ง
เอาเหรอ ออกไงล่ะครับ
คือต้อง reset
ไม
อยู่ในมิตินี้ออกไม่ได้
่
ไม่อยู่ตรงไหน
แม่อยู่กับกิม แล้วก็อุ๊บ แล้วก็นุ๊ก
ไหนคุณแม่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างในปาร์ตี้ ตามหนูมา
แม่พาไปแล้วเหรอ ไหนพาผมไปทีครับ
เข้าไปในปาร์ตี้
แต่ประตูครับทำไมประตูมันเหลือง
แม่อยู่บนเค้ก
เอ้า โอ
คือเข้าไปแล้วมันก็วาร์ป
้ สุดยอดเลยครับเนี่ย อุ๊ฟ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  อ่ะ
ทำไมเค้กมันแข็งอย่างนี้
อุ๊ฟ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 
เค้กมันแข็งมาก
อุ๊ฟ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 
อ่ะกูสามารถกด item เพื่อกินเค้กได้วิธีการกินเค้กคือกดหน้าจอ
อุ๊ฟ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 
กดอันนี้เพื่อถือเค้ก
อุ๊ฟอุ๊ฟอุ๊ฟ
กดหน้าจอเพื่อกิน
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ
ไม่ต้องเป็นน้ำครับ
น้ำน้ำน้ำอร่อยครับ น้ำน้ำน้ำ อร่อยมากเลยครับ โอ้ Good ending เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ Good ending
น้ำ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  โอ้โห
กินสินุ๊กกินสิกิม
อร่อยมาก แบ่งเพื่อนด้วย อากินสิครับ กินเลยนูบ น้ำน้ำน้ำ แบ่งให้อูฟ น้ำน้ำน้ำ แบ่งให้บิ๊กเกอร์เฮด อ่ะ
ทำไมไม่ใส่เสื้อเนี่ย
<laughs> แบ่งให้นูบด้วย น้ำน้ำน้ำ แบ่งให้นูบด้วย
มีคนมาร่วมปาร์ตี้หลายคนไหม
หลายคนมากเลยครับ แบ่งให้ครีมด้วยครับ คนนี้ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
กิน
หน้าคุ้นๆนะครับเนี่ย
โมโนโนเกะ
แบ่งให้โมโนโนเกะ 443 กินด้วยครับ กินเลยเพื่อน น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำอ่ะ
อร่อยไหมโพส
คือ
คนนี้ยูสุเกะใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นเพื่อนกัน
กินเลยครับ
เคย
น้ำน้ำน้ำ
ลืมกันตั้งแต่ยูสุ
น้ำน้ำน้ำ
โมโนโนเกะเคยลืมยูสุเกะตอนยูสุเกะไปที่ ไอเกาะที่ชื่อว่าเกาะ
อือหือ แฟนพันธุ์แท้ น้ำน้ำน้ำ
แล้วทำไมยูสุเกะมือแปลกๆคือยูสุเกะชี้ว่านู่นคือปาร์ตี้เหรอ
กินเลยครับ ใช่ไหม
มั้ง
ปาร์ตี้นี้สนุกมากเลยครับ เพลงก็เพราะ สุดยอดจริง คุณอย่าเหยียบเค้กเดี๋ยวเค้กเละนะครับ นำน้ำนำเอาแบ่งกินนะครับ
เมื่อกี้ Google ได้ยิน
แบ่งบิ๊กเกอร์เฮดกินนะครับ งามงามงาม
แม่คือบิ๊กเกอร์เฮดพ่อคือกิมหนูคืออุ๊ฟ
เอาแบ่งให้อุ๊ฟลูกกินด้วยครับงามงามงาม
คือหนูมีอยู่แล้ว
งามงามงามผมใจดีงามงามงาม
มีกันหมดอยู่แล้ว
สนุกจริงๆ <laughs>
อร่อยไหมครับทุกคน
อร่อยมากครับ
ดูตัวผมนะดูเสียงผม
อร่อยมากเลย
ปาร์ตี้
ได้ยิน
ทำไม
อ้าว
อู้ไหม
ลูกเราตายอ่ะ
ทำไมคุณอู้ล่ะครับคุณแพ้เค้กเหรอครับ
แสดงว่าเป็นเค้กมีพิษ โอ้ลูกตายแล้ว
เค้กใส่เลือดด้วย
อ้าวเกิดใหม่แล้วนี่ครับ
เค้กใส่เลือดด้วยห้ามกินเลยนะพ่อ ปาร์ตี้นี้โหด
อืม อร่อยมาก
เก็บเค้กก่อน อย่ากินมันคือเค้กเลือด อ่ะพ่อหนีออกจากปาร์ตี้อันนี้กันเถอะ
ออกทางไหนครับ
ไม่ให้แม่ไปด้วยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว
พาผมไปที ออกทางไหนครับ
ออกจากปาร์ตี้นี้ก่อน
อึ๊บอ้าว
มันคือออกประตู
อ๋อสุดยอดเลย
ไม่จากวิ่งกลับ เข้าประตูทำไม
<laughs>
ไม่งง
แม่เขาวาร์ปไปวาร์ปมา
อ่ะ นี่ออกจากปาร์ตี้นี้
ทางนี้ใช่ไหมครับ วับ อุ๊บ โอ้เราอยู่มิติหนึ่งครับ
เราอยู่อีกมิติหนึ่ง
เดินไปทางนี้ใช่ไหมครับ
แม่
ไปทางไหนดีครับเนี่ย
พ่อ
ซ้ายหรือขวา
มา ทางนี้กับหนูเร็ว พ่อ ตามหนูมา เผื่อมันจะมีทางออก เอ้ยหนูเจอพ่อ เดี๋ยวพ่อตัวปลอม
อ้าว <laughs> สวัสดีลูก ไม่พ่อตัวจริงอยู่นี่
พ่อตัวปลอม
อุ๊บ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 
นี่คือพ่อตัวปลอมกิม เอากิมถือปืนซะงั้นจะยิงหนูรีบหนีเร็วมันกำลังจะยิงหนูเขาคิดว่าหนูคืออุ๊ฟ
อันนี้นี่เลยอ๋อนี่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 
killer
อันนี้นี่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 
มันกำลังตามมา
มันตามมาได้จริงๆเหรอ
มันตามไม่ตามพ่อด้วยตามหนูด้วย
<laughs> แล้วนี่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 
หนีเร็ว
นี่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 
มันตามพ่อ
พ่อหายไปไหนอะ
มันคิดว่าพวกเราคืออุ๊ฟ
นี่พ่ออยู่นี่พ่อตามแม่อยู่
มันคิดว่าพวกเราคืออุ๊ฟ
นี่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 
ไป
ไปทางนี้เหรอครับ
ที่อันนี้
อ้าว
มาโผล่ที่ปาร์ตี้เดิมแล้
โอ้โห
ว
สุดยอดเลยครับ
Good ending
เย
ร้อดไปหนึ่งวัน
สนุกมากเลยครับแบบนี้แนะนำให้มาเล่นกันนะครับ
แต่ว่าหรืออีกฉากจบหนึ่งที่เป็น
อืม
bad ending
เหรอครับ
ใช่ครับ นั่นคือ
<laughs> นำนำนำ
มีอีกฉากจบหนึ่งที่เป็น bad ending นะครับ
ครับ
เดี๋ยว ตามผมมาแล้วกันเพื่อไปเก็บฉากจบนั้น
ครับ
เอ้ย เค้กนี้เป็นเค้กเลือด ต้องกินเค้กเอ็กเลือดนะครับ
ครับ ไปทางไหนครับ
เผื่อ ไม่ต้องกินเค้กที่ใส่เลือดไปเรื่อยๆ ถึงจะ bad ending แล้วก็ค่อย reset คือ bad ending แล้วก็ reset เพราะว่ามันคือเค้กเลือด มันคือ bad ending
แล้วครับ เอามา
ไม่ก็ต้อง reset ไม่ก็ต้อง reset อันคือ bad ending
แม่ก็กินแล้วไม่เห็นมันเป็นไรเลยเนี่ย
คือหน่วยให้แม่ reset มันจะปลดล็อก bad ending ออกมา
แม่ยังไม่ได้กินเลย มันไม่เห็นตายเลยอะ
คือก็กด reset ไง
ยังไงอะ
คือไปตรง โลโก้ Roblox ตรงนี้ แล้วก็กด นี่ กด reset ก็ตาย
อู้ ลาก่อน
อ๋อ
สวัสดีครับ
แล้วเหลืออีก